สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับช่อง Gu Like Com นะครับผม วันนี้ถ้าใครเจอปัญหาคอมพิวเตอร์อืดช้า อยากจะล้างเครื่อง แต่มันอัปเดตเป็น Windows สิบเอ็ด แล้วหน้าตามันไม่เหมือนกับ Windows สิบ วันนี้นะครับโจ้จะพามาสอนวิธีการล้าง Windows หรือเราเรียกว่า Reset Windows แบบง่ายๆ แค่ไม่กี่คลิกให้ดูกันนะครับ อันดับแรกไปที่ Start Menu ด้านล่าง คลิกหนึ่งที หาคำว่า Setting จากนั้นก็ไปที่ Recovery มันจะอยู่ล่างสุดเลย แล้วก็ไปที่ Reset this pc คลิกหนึ่งทีนะครับ มันจะมีสอง choice ให้เลือก ก็คือ Keep my file กับ Remove everything Remove everything คือลบทุกอย่างออก เราจะ Remove everything คลิกด้านล่าง ตอนนี้ก็จะให้เรารอ เขาจะถามว่า how would you like to reinstall Windows คือเราจะลง Windows ใหม่แบบไหน มันจะมีให้เลือก สอง อันคือ Cloud Download กับ Local Reinstall Cloud Download เนี่ย มันจะดาวน์โหลด Windows มา แล้วก็เริ่ม Restart ผมจะใช้คำว่า Cloud Download แล้วกัน มันก็จะมี additional setting ให้เราเลือกหลายตัวนะครับผม ตรงนี้มันจะมีให้เราเลือกนะครับ ว่าเราจะลบทุกอย่างเลยออกจากเครื่องคอมเครื่องนี้หรือไม่นะฮะ ก็จะมีนี่ delete from all drive ก็คือลบทั้งหมดเลยทุก drive เลย ถ้าเป็น no เนี่ยก็คือลบเฉพาะ Windows Drive ถ้าติ๊ก yes ก็คือทุก drive อันนี้เราจะเลือก no ก็คือลบเฉพาะ drive C ก็กด confirm ไป เลือก next ตรงนี้เขาจะขึ้นว่า recent update ก็คือเครื่องคอมเครื่องนี้เพิ่งได้รับการอัปเดตมานะ ถ้าเรากด reset ไปแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะกลับไปเวอร์ชันก่อนหน้านี้ได้นะฮะ ก็เท่ากับว่าตอนเนี้ยที่เราอัปเดตเป็น Windows สิบเอ็ด เนี่ย ถ้าเรา reset มัน มันก็จะล้างเครื่องแล้วก็ลง Windows สิบเอ็ด ให้เราเหมือนเดิม ไม่ใช่ลง Windows สิบ นะครับ ก็คือใช้ Windows ตัวล่าสุดเลย ก็กด next ครับ ตรงนี้เราก็รอ มันก็จะทำการดาวน์โหลด ตอนนี้มันจะขึ้นว่า ready to reset this pc preparing to reset มันก็จะดาวน์โหลด Windows จาก Cloud มา การ reset Windows เนี่ย มันก็คือการทำให้ Windows ของเรากลับไป clean clean เหมือนวันแรกที่เราลง Windows นะฮะ ตอนดาวน์โหลดเนี่ยจะขึ้นอยู่กับ Speed อินเทอร์เน็ตของเราด้วยนะครับ ฝากถึงเพื่อนๆนะครับ อยากสนับสนุนให้เพื่อนๆใช้ Windows แท้ Windows ลิขสิทธิ์นะครับ อย่าไปสนับสนุนของก๊อปของปลอม Windows เถื่อน Windows Crack นะครับ เพราะ Windows เถื่อนหรือ Windows ที่ผ่านการ crack มาเนี่ย มันจะไม่สามารถอัปเดตได้ แล้วก็อาจจะเกิดช่องโหว่ทำให้คุณโดนไวรัสได้นะ จริงๆแล้ว Windows เนี่ยมันก็มีโปรแกรมสแกนไวรัสของมันก็คือ Windows Defender ซึ่งเป็นอะไรที่ clean clean อยู่แล้วมันไม่ใช่แอปเสริมไม่ใช่อะไร มันก็จะไม่มีพวกสแปมแฝงมาอะไรอย่างเงี้ย คือผมพยายามใช้อะไรที่แบบว่าเป็น เป็น clean เป็น original ที่สุดที่เขาให้มา เพราะว่ามันก็คือสิ่งที่ดีที่สุดที่ Microsoft เนี่ยจัดสรรมาให้ผู้บริโภคอยู่แล้ว ก่อนเราทำการ reset พี ซี นี้นะครับ เราก็ต้อง backup ข้อมูลก่อนนะ กันเหนียวไว้ก่อนเลย ถ้ามีไดรฟ์ D ดึงไดรฟ์ D ออกเลยนะครับ ดึงออกเลย เพราะว่าเผื่อพลาดนะเผื่อเราไปกดผิดเพิ่ม remove all drive นี่คือหายหมดเลยนะ ตอนนี้ downloading คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วมันก็จะขึ้นว่า preparing to restart ก็คือเครื่องเนี่ย มันก็จะ restart ตัวเองเพื่อทำการลง Windows ใหม่ เลือกประเทศนะครับ Thailand yes Keyboard ก็เป็น ยู เอส Keyboard One at second Keyboard layout ไม่ต้อง อันนี้มันคือรูปแบบของคีย์บอร์ด ถ้าเป็น Standard แล้วก็ไม่ต้องอะไรนะครับ skip ไปได้เลย อันนี้เราก็ต่อ Wi-Fi หลังจากที่เรากรอก password Wi-Fi แล้วนะครับ ก็คลิก next checking update มันก็จะดูให้ว่าตอนนี้มีอะไรอัปเดตที่มันจะดาวน์โหลดมาเพิ่มเติมไหม Please review license agreement นะครับ ก็ accept ไปเลย Name your device ก็คือตั้งชื่อคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ของคุณนะ จะตั้งตอนนี้ไปก่อน หรือจะตั้งทีหลังก็ได้ เดี๋ยวผมตั้งเลยแล้วกัน หลังจากที่เรากรอกเรียบร้อยแล้วก็ next แล้วเครื่องก็จะทำการ restart ตัวเองอีกครั้งหนึ่ง เปิดขึ้นมาปุ๊บ how would you like to set up this device ตั้งเป็น set up for personal use นะครับ ใช้ส่วนตัว sign in นะ at Microsoft account อะไรอย่างนี้ แล้วก็ทำตามขั้นตอนที่ขึ้นมาตามหน้าจอได้เลยนะครับ ก็จบแล้วกับการ Reset Windows สิบเอ็ด นะครับผม คลิปต่อไปจะมีอะไรดีๆ ติดตามได้ใน Gu Like Com นะครับ ทั้งทาง Facebook และก็ทาง YouTube อย่าลืมกด Subscribe ให้พวกเราเลยนะครับผม ขอบคุณครับ